เสียงน้องยังแว่วเข้าหู ยอดชู มาลัยคนยากสั่งมา สัญญาตอนจากเมื่อยามที่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนน้ำคนน้ำเป็นไกลจอมแก่นจากมาละแสนห่วงห่วงแฟน
ขอบคุณแม่สุภาตานะคะสำหรับดาวหนึ่งพันสองร้อยดวงมอบให้ลูกชายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงา น อยู่ใกล้ใจห่วงแต่น้อง
ขอบคุณนะคะค่ะน้ำไม่ติ๋ว
ยามมองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้าน หัวใจคงมัน ในรักเดียว ขอบคุณครับอยู่กรุงแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวแก่ผู้ละคนสายไม่เที่ยวหญิงใดไม่เกี่ยวเที่ยวไม่มีก็ทาง ไกลละหัวใจรักนั้น นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟน เนื้อเย็นมาลัยแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้นปรีก่อนนอนร้องภาพทุกปี แล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอนอยู่หลังต้องตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์แล้วไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรักฝัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชาวอัมพวาทุกคนนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า อยู่หลังจงตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมา ก จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับแล้วก็มาลัยด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ผมลีโอจากรายการอะไรฮะ ยอดแสดงว่าดูจริงนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ เปิดมาเพลงแรกนะครับก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่มีปีกด้วยนะครับขอบคุณมากๆอะไรนะฮะ อย่าบินหนีแม่นะผมเพิ่งมาครับยังไม่บินหนีไปไหนหรอกครับผม แต่ไปด้วยกัน ได้ไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผม อ่าเรามาต่อเพลงต่อไปกันเลยนะครับเพลงนี้ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงตบมืออะไรนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะแม่ติ๊กขอบคุณทุกการ support ให้ลูกชายด้วยนะคะแม่
หันหลังให้ดูหน่อย อุ้ยข้างหลังมีอะไรฮะ อุ้ยขอบคุณครับ อะไรนะ
ข้างหลังมีจิ้งจก
ข้างหลังมีจิ้งจก
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
จริงหรือเปล่าฮะ มีผึ้งหวานด้วย หันหลังหน่อยอ่ะฮะเอาตามสบายนะครับอ่ะ
หันหลังใหม่อีกทีนึงลูก
ดูข้างหลังแทน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณดาวหนึ่งพันสองร้อยดวงด้วยนะคะที่มอบให้ลูกชายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า ครับมาจากไหนกันบ้างฮะเนี่ย กาญจนบุรีโอ้โหเดินทางมาชมถึงนี่ไม่หาดใหญ่โอ้โห มาไกลกันมากนะครับขอบคุณ สอนพระรามได้ไหม อยากฟังมาก ครับผม ฟังทุกวันเลยขอบคุณครับ เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ตอนพระรามปากกลางใจพลันนะจงเมตตา ขอบคุณครับโอเคครับ ขอบคุณครับ หลงสอนพระรามแล้วแค่นี้ก็หลงแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ฝากฝากด้วยนะครับผมเพลงนี้นะฮะ ใครที่อยากฟังนะครับสอนพระรามนะครับเพชรตัดเพชรนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะฮะได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มจุใจแน่นอนนะครับช่อง เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสามนะจ๊ะ อันนี้อะไรฮะ แม่ขวัญอีกแล้วครับ แม่ขวัญนะฮะ ขอบคุณมากนะครับให้ขนมด้วยนะครับแล้วก็มีช่อดอกใช่ไหม อันนี้แม่ขวัญเหมือนกันช่อเงินขอบคุณครับ อันนี้ของแม่ต้อย ขอบคุณมากๆครับน่ารักมาก แม่มีอะไรจะฟ้องอีกแล้วฟ้องทุกงานเลยนะ อ่ะ แม่โดนหยิกไปทำอะไรใครไม่พอใจล่ะ
แล้วก็แล้วถ่ายรูปกับโอแล้วแม่แอบเขาแอบหยิกแขนแม่ แม่
มันไส้มันไส้ไง
ฟ้อง
ฟ้อง ไหนคนไหนคนไหนหยิกแม่
คนนี้หยิก
ไม่รู้
กี่ฟ้องอ่ะ
ให้เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อย โอ้ หายนะฮะ หายแล้วนะ อย่าไปโดนเขาหยิกมาอีกล่ะ นะฮะ สนุกสนานกันไปนะครับวันนี้ นะครับอ่ะเพลงนี้นะครับผมฝากให้กับทุกๆท่านนะครับไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับผมและจัดให้พิเศษกับเจ้าภาพนะครับ หัวใจเผลอจ้ะ ร้องได้ช่วยกันร้องตามนะครับ เผลอตัวพี่ยังมึนงงเผลอใจฝันไปอนงพะวงหลงแทบพลัง เป็นอย่างนี้ทุกทีพบหน้า ดังเหมือนว่าโดนนะจัง เผลอใจไปตามลมเผลอใจว่าได้เชยชมแอบกลมแก้มน้องนวลปรางของครับ ควรจะรู้ว่าพี่รักเจ้า ใจมองสาวกลัวสาวจะชังขอบคุณมากๆครับ ใจเจ้า จะเคยตัวใหญ่ สอนเท่าไรใจก็ไม่ ฟัง อยากจะรู้ใครคนรีเริ่ม รักดังเดิมใครเริ่มนำพา เผลอใจไปเอ็นเอียงเผลอใจว่าได้อยู่เคียงเพียงเราสองลำพัง เป็นแบบนี้เพราะพี่หรือเปล่า อยากกอดเจ้าเพราะหนาวใจจัง ชื่นชอบไหมครับถูกใจนะขอบคุณครับ เผลอใจไปเอ็นเอียงเผลอใจว่าได้อยู่เคียงเพียงเราสองลำพัง เป็นแบบนี้เพราะพี่หรือเปล่า อยากกอดเจ้าเพราะหนาวใจจัง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะครับผม น่ารักกันมากๆนะฮะ ขอบคุณครับ ถูกใจไหมครับเจ้าภาพ นะครับ นี่นะฮะ แหมเพราะมากลูกขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวขอเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ทักทายกันเลย ไหนบ้านน้องเลโออยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยฮะ ชูป้ายด้วย เตรียมพร้อมกันนะครับอ่ะ สวัสดีครับ อันนี้มาจากนครสวรรค์เลยใช่ไหมเนี่ย น่ารักมากๆขอบคุณครับคุณตานะฮะ ที่รักนะครับผม อ่ะบ้านพี่ซันอยู่ไหนครับขอเสียงบ้านพี่ซันหน่อยฮะ โอ้โห ไม่แพ้กันนะฮะไหนขอเสียงชาวอัมพวาทุกคนหน่อยฮะ นะฮะ ที่นี่นะครับ ที่นี่อัมพวาใช่ไหมฮะ นะฮะถ่ายรูปด้วยได้มาฮะมามามา หนึ่งสองสาม อ่ะโอเคครับขอบคุณครับเพลงนี้นะครับเรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างแล้วกันนะครับเพลงนี้นะฮะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังแล้วก็ร้องกันได้อย่างแน่นอนนะครับ กรุณาฟัง ถูกใจทุกเพลงนะฮะ อ่ะอยากเต้นกันหรือยังฮะ
อยากจ้า
นะฮะ นะครับ
อยากจ้า
นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าตามเรา
อยากเต้นกันแล้วใช่ไหมฮะ
อยากจ้า
เดี๋ยวจัดให้นะครับเพลงนี้เป็น เพลงช้าอะไรนะเพลงช้าก็เต้นได้ฮะเดี๋ยวร้องเพลงช้าต่อเลยแล้วกันนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอาถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
อยากถ่ายรูปจังเลย
อ่าสวัสดีนะครับทุกคนนะครับชาวบ้านวัด รัฐประชากันทุกคนนะครับผมวันนี้ดีใจนะฮะที่ได้มาพบปะกับทุกคนนะฮะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นด้วยนะครับทุกคน
ประชาโกสิตารามลูก
enjoy กับงานมากๆในวันนี้นะครับ นะฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ไหนขอถามทุกคนหน่อยฮะ ยังไงฮะ ดีใจที่ได้เจอขอบคุณครับ ตายแล้วไม่เคยเจอกันเลย เพิ่งเคยเจอครั้งแรกขอบคุณครับวันนี้มาให้เจอแล้วนะ อะไรนะฮะ อืมสุดยอดครับผมพร้อมไหมฮะ อะไรนะแม่เพิ่งเจอครั้งแรก จริงเหรอฮะ เพิ่งเจอครั้งแรกจริงเหรอฮะ อ๋อที่นี่แม่ก็ถูกจริงอย่างแม่นะ
ใส่มงกุฎด้วย
อ่า มาครับ เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงใหม่ของพี่พันธ์พลุแตกนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยฟังกันหรือเปล่าแต่วันนี้จะมานำเพลงนี้มามอบให้กับทุกคนนะครับ มอบให้กับทุกคนเลยนะฮะน่ารักจังเลยอ่ะ